ดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาส่งลูกมาโรงเรียนนะคะ เรียบร้อยนะคะ หลังจากหยุดไป 5 วันเต็มนะคะ คือนางไม่สบายสบายไปพฤหัสศุกร์นะคะ เพราะว่า เพื่อนมาเล่นที่บ้านนอนที่บ้านนะคะแล้วก็พากันนอนดึกทุกคนนอนดึกไม่ใช่ติดไข้มาจากเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะแต่นอนดึกประมาณตี 2ตี 3นั่นแหละเล่นกันนะคะ แล้วก็พอเช้ามาเจ็บคอคุณผู้ชมนั่นแหละค่ะ แล้วก็ไอก็เลยไม่ได้เป็นโควิดนะ แล้วก็ให้หยุดโรงเรียนพฤหัสศุกร์นะคะ แล้วก็เสาร์อาทิตย์แล้ววันจันทร์เป็นวันหยุด holiday ของที่นี่เป็น Labor Day นะคะ ก็เลยได้หยุดยาวนะคะ ตอนนี้ก็ยังมีไอแบบนิดหน่อยนะคะ ไม่เยอะแล้วไม่มีอาการไข้นะคะ นั่นแหละก็ มาโรงเรียน มาส่งที่โรงเรียนนะคะ ก็หวังว่าวันนี้นางจะโอเค เมื่อเช้าก็ไม่ยอมกินข้าวคุณผู้ชม บอกให้กินข้าวก็ไม่กิน แล้วสุดท้ายเป็นยังไง อาการก็จะแบบว่าพอไม่ทานข้าวนะคะ ก็ทำให้แบบ คือมันหิวอะร่างกายมันก็จะหงุดหงิดไงเพราะเราไม่ได้ทานอะไรเข้าไปใช่ไหมมันก็ไม่มีแรงไม่มีกำลังนะคะ พอเลิกเรียนประมาณบ่าย 3เขาก็จะหิวพอเขาหิวปุ๊บเขาก็จะมาหงุดหงิดใส่เรานะคะ อันนี้วิกกี้ไม่ชอบเลย บอกลูกทุกครั้งว่าให้ทานข้าวเช้า บังคับให้ทานแต่ว่าก็ไม่ยอมทานก็แล้วแต่นะคะ เอาที่สบายใจ เพราะว่าเราก็ทำดีที่สุดแล้วนะคะ มนุษย์แม่แล้ววันนี้นะคะวิกกี้ยุ่งด้วยนะคะเพราะต้องไปซื้อของเยอะมากเตรียมขายจะมีงาน festival นะคะ งานใหญ่วันเสาร์วิกกี้ต้องขายตั้งแต่ เที่ยงจนถึงทุ่มหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะต้องทำวางแผนซื้อของเยอะ แล้วก็ทำอะไรขายบ้างนะคะ ก็นั่นแหละจะวุ่นจองครัวไว้พุธพฤหัสนะคะ2 วันนะคะ เตรียมแล้วก็ทำอาหารเดี๋ยววันศุกร์นี้ก็ไปงานแต่งงานเพื่อนนะคะ บนเขา แล้วก็วันอาทิตย์ก็งานแต่งงานเพื่อน2งานแต่งงาน เพราะฉะนั้นเสาร์อาทิตย์นี้ยุ่งมากคุณผู้ชมใครอยากเห็นถ้าวิกกี้มีเวลาวิกกี้ก็จะถ่ายให้ดูนะ เอาละค่ะ เดี๋ยวรอตอนมารับน้องนะคะ
ทุกคนคือตอนนี้วิกกี้กำลังจะออกไป ช็อป อาหารนะคะ ซื้ออาหารเตรียมทำวันพุธกับพฤหัสนะคะ เพราะว่าวันเสาร์นี้นะคะวิกกี้จะมี Big Festival นะคะ เหมือนงานเทศกาล กินเผ็ดอะไรเงี้ย เขาเรียก Westwood Chili Fest นะคะ ก็คือเกี่ยวกับการกินพริกเผ็ดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็งานเริ่มเที่ยงจนถึง ทุ่มหนึ่งนะคะ แต่ว่าต้องไปจัดร้านประมาณ 10ถึง11โมงนะคะ 10โมงเช้าวันเสาร์ ปกติวันเสาร์วิกกี้ขายตลาดนัดที่ University Health Plaza นะคะ แต่ตอนนี้ก็คือแบบไม่ไปวันเสาร์นะคะ แต่จะไปงานงานหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นงานที่แบบเกือบ 7 ชั่วโมงคุณผู้ชมเที่ยงนะคะ เที่ยงบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามสี่ห้าหกเจ็ด7 ชั่วโมง คุณผู้ชม 7 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นวิกกี้จะต้องเตรียมอาหารไปเยอะแล้วมันเกี่ยวกับเทศกาลกินเผ็ดนะคะ งานเทศกาลกินเผ็ดอะไรอย่างเงี้ยวิกกี้ก็จะเปลี่ยนเมนูนะคะ จะทำอะไรที่เกี่ยวกับพริกมากขึ้นนะคะ อย่างเช่นนะคะวิกกี้จะทำลูกชิ้นทอดนะคะ ลูกชิ้นทอดแล้วก็น้ำพริกเหมือนบ้านเรานะคะ น้ำพริกมะขาม แล้วก็ใส่พริกเผ็ดนิดนึงนะคะ แล้วก็จะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยนะคะทำพวกยำพวกลาบนะคะ ลาบคอหมูย่างนะคะ ลาบไก่ลาบเนื้อ ลาบหมูนะคะ แล้วก็อะไรอีกอะจะทำอะไรอีกเมนูหนึ่งส้มตำส้มตำ papaya salad นะคะ จะทำแบบเผ็ดนะคะ เน้นเผ็ด เผ็ดอาจจะไม่มากเท่าที่ไทยนิดนึงอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีเพิ่ม boba สั่ง boba มานะคะ แล้วก็จะทำแบบ tea boba tea นะคะ ก็เหมือน iced tea เราเนี่ยแหละนะคะ Thai tea เราเนี่ยแหละเพิ่ม boba เข้าไป ใครจะเพิ่มก็อาจจะ1.50 บาทอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็รอดูกันนะคะว่ามันจะสนุกแค่ไหนนะคะ แล้วก็วันนี้วิกกี้จะต้องไปช็อปหลายที่มากนะคะ Restaurant Depot นะคะ แล้วก็ที่ไหนกันที่ Pacific Ocean นะคะ แล้วก็ที่กรุงไทยไปหาพวกลูกชิ้นเตรียมทอดนะคะ เตรียมจะจิ้มจะใช้ไม้เหมือนเป็นลูกชิ้นทอด ไม่อยากย่างเพราะว่าเราย่างมันสุกยากนะคะ ก็เลยทำเป็นลูกชิ้นทอดง่ายดีนะคะ เพราะว่าเราจะได้ขายได้เยอะๆนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวจะพาไปช้อปปิ้งไปกันค่ะ
ถึงแล้วค่ะทุกคน Restaurant Depot นะคะ ที่นี่ก็จะขายอาหารส่งนะคะ เข้าไปดูข้างในกันเลยจ้ะ เคยพามาแล้วแหละ
ทุกคนคะมารับลูกสาย10กว่านาทีจ้านาง hang out กับเพื่อนอยู่ ยังไม่มาเลยเนี่ยเป็นพี่ใหญ่ในโรงเรียนก็จะ hang out กับเพื่อนคักแท้ลูกข่อยอ๋อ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 ไปกอดกันกับเขาว่ากอดกันกับลูกเพื่อนกอดกัน มีปัญหาอะไรกันหรือคะมาแล้วจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วขยับรถให้นางนิดนึงแต่ตรงนี้ดีกว่าตรงนี้จะได้หันได้ง่ายเอ๊ะเดี๋ยวนี้มีแบบว่าแม่มารับสายไม่เป็นไรนะคะ ก็คุยกับเพื่อนไปจ้าสนุกสนานเฮฮา นางบอกว่าให้ไปตรงโน้นแม่บอกว่าออกตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้เดี๋ยวออกตรงโน้นเลย ง่ายดี อู้ใส่เสื้อสวยแท้เลย ผู้สาวไป ผู้สาวซ้ำน้อย
เมื่อกี้แม่ชี้ไปทางนู้นทำไม
แม่บอกว่ามาตรงนี้จะได้ออกทางนี้ง่ายเพราะไปตรงโน้นเดี๋ยวมันติดมันไกลไป
แล้วทำไมไม่เปิดแอร์
โอ้เปิดซีทำไมจะมา คุยกับเพื่อนเหรอ รู้แต่
ไม่เขาต่อยกัน
ต่อยกันอีกแล้ว
ไม่ใช่ตอนนั้นตอนนี้แล้วก็แบบมีคนพากันวิ่งมาเต็มเลยผู้ชาย
คนไหนต่อย ผู้ชายต่อยกับผู้ชาย
เลือดแตก ก็ออกมา
เอาแล้วครูไม่ว่าเหรอ
ครูก็ว่าที่คือเขาก็วิ่งมาค่ะแล้วก็แบบมีคนมารุมเต็มแล้วก็ถ่ายคลิปคนที่ถ่ายคลิปอะโดนนี่โทรศัพท์หมดแล้วก็ถ่ายแต่น้องเขาน้องไม่โดนน้องอยู่ข้างหลังเดินมากลับ
คนไหนเอาคนไหน โดนลิฟต์โทรศัพท์ ไหนคนไหนกับคนไหนต่อย
ไปแล้ว
เป็นเขามีอะไรกันทะเลาะกันเรื่อง
ไม่รู้
สาวสุดว้าวว้าวปะ แต่งตัวสวยจังวันนี้ไม่เห็นเมื่อเช้าว่าใส่แบบนี้ชอบใส่อะไร
ไม่
โอ้แต่งงามแท้ไปใส่ ไปนี่แม่ยังซื้อของไม่เสร็จเลยไป Pacific Ocean ไหม ฮะ เนี่ยแม่มาจาก Restaurant Depot แล้วเอาของไปเก็บที่ตลาดเอ้ยไม่ใช่ที่ตลาดที่ครัวเช่า ไปเนาะ ไป Pacific Ocean ซื้อของแล้วก็ไปแล้วค่อยกลับบ้านเลย เดี๋ยวแม่เราก็ซื้ออะไรที่ Pacific Ocean กินเนี่ยนะ โอเคเปล่า ไปช้อปปิ้งต่อจ้า ไปเมซี่เมซี่อยู่ไหน
ฮะ
ไปเมซี่เมซี่อยู่ไหนอะ
ก็นั่นไงเมซี่ เมซี่ตรงนู้น
เมซี่ไปไหน
อ่ะเมซี่อยู่ไหนอะ นี่ไม่ใช่เหรอ เมซี่อยู่ทางไม่ใช่เหรอแม่ เมซี่อยู่ทางนู้น
เราต้องอ้อมไปเหรอ
ไม่เราก็เดินทะลุไปเลยไง มันไม่มีทางลืมใครสักคนถ้าหากเรานั้นยังรัก
จอดตรงนี้
ทุกคนเสียงพอไหม มันไม่มีทางลืมใครสักคนถ้าหากว่าเรานั้นยังรัก
Alright.
นี่นะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วก็พร้อมมากเลย เมซี่บ้านเมซี่จะอยู่ทางนู้นนะทุกคนนี่ก็จะเป็นทางที่ทะลุไป
มาทำอะไรกันคะ
มาซื้อชุดแต่งงานค่ะจะแต่งงานแล้ว
โอ้ ไม่ใช่ชุดแต่งงานค่ะ มาช้อปปิ้งชุดไปงานแต่งงาน
ถือค่ะถือค่ะถือค่ะ
ค่ะอยู่ถือเอา